วิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการเข้าติดตาม master กันนะครับ แล้วที่แน่นอนว่าสิ่งที่นักลงทุนจะต้องรู้ก็คืออะไรครับ รู้ว่าบัญชี Copy Trade ของเรานั้นคือบัญชีอะไรนะครับ และนักลงทุนนั้นก็จะต้องรู้ด้วยว่า master ที่นักลงทุนต้องการจะติดตามนั้นชื่อว่าอะไร เรามาดูกันดีกว่าครับ บัญชีที่นักลงทุนจะสามารถใช้ติดตามได้นะครับ มันจะเขียนว่าผู้ติดตามนะครับ ตรงนี้นะหรือว่า Copy Trade นะทุกคน เดี๋ยวผมทำการโอนเงินภายในก่อนนะ เพราะว่าบัญชีที่ผมจะยกตัวอย่างเนี่ยเขาจะต้องใช้เงินทุนติดตามขั้นต่ำอยู่ที่ เจ็ดร้อย เหรียญด้วยกัน เพราะฉะนั้นผมจะเข้าไปที่หัวข้อกระเป๋าเงินก่อน แล้วก็ไปที่การโอนเงินภายในนะครับ หลังจากนั้นเราจะเลือกบัญชีให้ถูกต้องก็คือบัญชี อ่ะเป็นบัญชีนี้แล้วกัน เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ไม่ใช่ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เลือกโอนเงินภายในไปยังบัญชีที่เขียนว่าผู้ติดตามนี้นะครับ ของผมต้องโอนเพิ่มอีกประมาณสัก อ่ะ ตีเป็น เก้าสิบ แล้วกัน ทีนี้เดี๋ยวรอดูครับ เราย้อนกลับมาดูก่อนว่าบัญชีที่เขียนว่าผู้ติดตามของเราเนี่ยมันมีเงินถึง เจ็ดร้อย หรือยังอันนี้ย้ำนะครับว่าเป็นการยกตัวอย่างนะทุกคนนะ เพราะว่าการติดตาม master บัญชีประเภทเซนเนี่ยเราจะใช้เงินทุนแบบหลักร้อยเหรียญเท่านั้นเอง ไม่ได้ใช้แบบสูงถึง เจ็ดร้อย แบบนี้ หมายเลขพอร์ต แปดหนึ่งหกสามแปดเก้าสอง ครับ ไปที่หัวข้อ Copy Trade ได้เลยที่อยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะ กดตัวนี้เลื่อนลงมากดเข้าสู่แพลตฟอร์มได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับระบบก็จะให้นักลงทุนนั้นทำการล็อกอินนะครับ เมื่อล็อกอินปุ๊บเนี่ยมันเวลาเราเข้ามาสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งนะฮะเราก็ไม่ต้องมาล็อกอินแล้ว มันก็จะขึ้นมาหน้าโปรไฟล์ของนักลงทุนเลยครับ วิธีการค้นหา master นะครับนักลงทุนเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าตอนนี้ติดตามใครอยู่ อันนี้ติดตามครูเปาโกอยู่นะ เดี๋ยวขอลองกดยกเลิกก่อนละกันนะครับอ่ะขอขอขอเลิกการติดตามก่อน ปึ๊บ เพราะว่าผมจะได้ลองกดใหม่ให้นักลงทุนดูครับ อ่ะทีนี้พอร์ตของฉันเนี่ยไม่มีแล้วศูนย์เลย ตอนแรกทุกคนเนี่ยจะอยู่ที่หน้าหลักตัวนี้นะครับ วิธีการค้นหา master ทำอย่างไร ไปที่บริเวณนะครับ ขีดสามขีดด้านบนตัวนี้ กดหนึ่งครั้ง มาที่คำว่า rating ได้เลย อยากจะติดตามใครเอาชื่อของคนนั้นไปใส่นะครับ ค้นหาตัวนี้ อย่างเมื่อสักครู่นี้ของผมชื่ออะไรชื่อครูเปานะครับ Gold กดหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้แล้วครับ ตัวเลขสามสิบสามอันนี้คือลำดับของโบรกเกอร์นะครับที่อยู่ณตอนนี้นะ วิธีการติดตาม master นะครับมันจะมีข้อควรระวังและสิ่งที่จะต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่าเราชื่นชอบ master คนนี้ ผลประกอบการเขาเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเราก็สามารถเลื่อนลงมาด้านล่างมาดูได้ อย่างนี้ครับผลตอบแทนทั้งหมดตั้งแต่เขาเริ่มเทรดมาเลย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจำนวนผู้ติดตามเยอะมากน้อยแค่ไหนก็สามารถดูได้ถ้าคนไหนที่แบบทำ performance ดีมากๆผมเชื่อว่าผู้ติดตามจะเยอะมากแต่ของผมอาจจะน้อยคนนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นบัญชีส่วนตัวผมผมเอาพอร์ตของคนในครอบครัวมาติดตามแค่นั้นเองครับเราเทรดวนกันอยู่ในครอบครัวนะก็ถ้าเป็นไปได้นักทุนไม่ต้องไปติดตามพอร์ตนี้นะครับเพราะว่ามันใช้เงินทุนค่อนข้างสูงครับเป็นบัญชีแบบ standard นักทุนไปลองติดตามบัญชีประเภทเซนก็พอแล้วนะครับเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมานี่ก็จะเจอ performance ต่างๆที่ปรากฏอยู่นะด้านล่างสุดก็จะแบ่งเป็นกราฟแท่งเทียนเลยว่าคนนี้เคยบวกเดือนไหนเคยลบเดือนไหนบ้างก็พิจารณากันได้ครับถ้าเกิดว่าชอบก็สามารถกดติดตามหรือว่ากดคัดลอกได้เลยนะฮะอาจจะปักหมุดเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับเป็น favorite ตรงนี้เนี่ยครับตรงนี้เพิ่มในบัญชีรายชื่อแบบเฝ้าดูหรือจะได้กันว่า watch list กดคัดลอกได้เลยครับนี่มันก็จะขึ้นให้แบบนี้ถูกไหมคุณนะครูเปาโกนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ performance fee นะก็คือถ้าสมมติกำไรสิบเหรียญ master เอาไปสามเหรียญนักทุนเก็บเจ็ดเหรียญนะครับแล้วก็กดสร้างได้เลยแต่อย่าลืมนะครับต้องตรวจสอบให้แน่ใจด้วยนะว่าบัญชีของนักทุนนั้นมียอดเงินขั้นต่ำเจ็ดร้อยเหรียญหรือตามที่จำนวน master กำหนดครับกดคำว่าสร้างได้เลยหลังจากนั้นนะครับเมื่อเรากดสร้างเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ้าวลืมเลือกบัญชีซื้อขายอ่ะแล้วเมื่อกี้หมายเลขอะไรนะครับเดี๋ยวผมขอกลับไปดูแป๊บหนึ่งบัญชีหมายเลขแปดเก้าสองโอเคโอเคโอเคแปดเก้าสองตัวนี้กดสร้างได้เลยครับเริ่มติดตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นมาที่หน้านี้กดตกลงด้วยนะแล้วทุกคนครับอย่าลืมครับลองดูปุ่ม action ด้วยทุกครั้งต้องกดนะตัวนี้สำคัญมากต้องกดถ้าไม่กดมันจะไม่คัดลอกกดเปิดใช้งานด้วยภาษาอังกฤษคือ activate กดเลยครับตำแหน่งปัจจุบันก็คัดลอกได้เลยคำว่าคัดลอกนี่คืออะไรคัดลอกก็คือสมมติ master มีออเดอร์อยู่เขาเปิด buy มาตั้งแต่ระดับ สามพัน แล้วแล้วตอนนี้ก็ยัง run กำไรอยู่เป็น สามพันหนึ่งร้อย แล้วนักทุนไปกดคำว่าคัดลอกสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร master มีออเดอร์ buy ตั้งแต่ สามพัน แต่ออเดอร์ buy นักทุนเนี่ยจะไปอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย เลยซึ่งก็ดอยเลยล่ะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะได้ออเดอร์กดคำว่าเพิกเฉย ignore ได้เลยครับก็คือไม่รับออเดอร์นะตอนนี้นะเพราะดูแล้ว master น่าจะ run กำไรมานานแล้วล่ะกดเปิดใช้งานครับเรียบร้อยวิธีการตรวจสอบให้แน่ใจนะครับผมทำอย่างไรกดเข้าไปดูที่สามจุดด้านบนตรงนี้หลังจากนั้นนะครับไปที่คำว่าพอร์ตของฉันเราจะเห็นว่ามันมีเขียนว่าใช้งานอยู่ติ๊กถูกหนึ่งเลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับจะเจอชื่อ master แล้วก็เครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้านี่แปลว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับการติดตาม master หนึ่งคนแล้วถ้าเกิดว่านักทุนอยากจะติดตาม master เพิ่มอีกหนึ่งคนล่ะครับทำยังไงดีก็ทำเหมือนเดิมครับอยากจะติดตามใครก็ไปที่คำว่า rating แล้วก็คลิกได้เลยอย่างของผมตอนนี้ขอดูหน่อยซิว่าอยากจะติดตามใครเพิ่มเติมนะขอดูกัน สมมุติว่าเอาเป็นคนนี้แล้วกันอันนี้อันนี้อันนี้ตัวอย่างนะทุกคนนะผมไม่รู้จักจริงๆว่าเขาคือใคร อันดับหนึ่ง ขอลองกดคัดลอกหน่อยแล้วกันนะครับบัญชีซื้อขายตึ๊ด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  performance free สิบเปอร์เซ็นต์ ไหนดูซิประวัติการเทรดอ่ะลองกดสร้างดูก่อน บัญชีซื้อขายแปดเก้าสองกดสร้างดู ถึงขีดจำกัดจำนวนผู้ติดตามแล้ว แสดงว่าอ๋อมาสเตอร์คนนี้เขาไม่ให้คนติดตามเพิ่มแล้วครับเรากดกลับไป ไปดูคนอื่นดีกว่า ขอดูก่อนนะครับ จริงเหรอ ไม่ให้คนติดตามแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหผู้ติดตามสองร้อยห้าคนนี่สูงมากเลยนะครับเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนนี้ล่ะ ค่าธรรมเนียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ติดตามสี่คน น่าจะได้อยู่มั้งครับคนนี้ ติดตามขั้นต่ำเท่าไหร่โอ้โหผลกำไรสูงสุดพันกว่าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ สกุลเงิน ยู เอส ดี มีบอกไหมยอดคงเหลือขั้นต่ำ โอเค อ้าวทำไมมีเงินรวมจากลูกค้าสามร้อยหกคนเออสามร้อยหกเหรียญเองครับ เขาเทรดติดลบเหรอหรือยังไง ก็ไม่นี่ อ่ะลองดูครับว่ากดคัดลอกแล้วจะติดปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ บัญชีการซื้อขายตรงนี้ ได้ไหม ถึงขีดจำกัดจำนวนผู้ติดตามแล้วแสดงว่าน่าจะเป็นเพราะเรื่องเงิน ตัวเงินในบัญชีเนี่ยผมไม่พอ ตอนนั้นเนี่ยผมใส่ไปแค่เจ็ดร้อยมันติดตามได้แค่บัญชีเดียวเดี๋ยวขอลองทดสอบก่อนครับ ว่าถ้าสมมติว่าเราใส่เงินเพิ่มไปอีกร้อยหนึ่งนะทุกคนนี้ตัวอย่างนะ โอนเงินภายใน บัญชี บัญชีไหนบัญชีนี้โอนไปที่บัญชี Copy Trade ผม ไปไหนละ โอเคเพิ่มอีกร้อยหนึ่ง ปุ๊บจะติดตามได้หรือเปล่า มาดูกันครับ กดสร้าง ถึงขีดจำกัดจำนวนผู้ติดตามแล้วขอ refresh นิดนึงครับ โอเค refresh แล้วนะครับ ขอไปดูที่ rating ใหม่ ว่าเราจะติดตามใครได้ไหมนะโปรไฟล์ให้ผู้ให้บริการ กดคัดลอก บัญชีซื้อขายตัวนี้ สร้าง เอ๊ะไม่ได้ครับนักลงทุนครับ แปลกจังเลยฮะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย อืม หรือว่าสมมติต้องเป็นบัญชีนี้เหรอ อ๋อทุกคนครับทุกคนครับ ผมพอจะทราบแล้วคือ หนึ่งบัญชีเนี่ยมันน่าจะติดตามได้หนึ่งคนนะครับ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไว้ มันเป็นหมายเลขห้าเจ็ดห้าหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวผมกลับไปตรงนี้ก่อนไปโอนภายในอีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะโยกเงินจากบัญชีตัวนี้กลับไปที่หมายเลขบัญชีห้าเจ็ดห้าหนึ่ง โอเคมาดูตรงนี้กันหนึ่งร้อย ปุ๊บ แล้วเดี๋ยวมาดูว่ากดติดตามได้หรือเปล่าตัวนี้เป็นบัญชีใหม่แล้วนะครับเพราะว่าผมสร้างไว้สองบัญชีกดสร้าง อุ้ยได้นักทุนครับได้ได้แสดงว่าผมเข้าใจแล้วอันนี้เดี๋ยวเลิกติดตามก่อนนะครับเป็นการยกตัวอย่างให้เฉย คือโดยสรุปแล้วนะครับทุกคนครับถ้าสมมติว่าเราอยากจะติดตาม master หลายๆคนนะเราก็จะต้องทำการ เปิดบัญชีนะครับนักทุนครับตัวนี้เลยเนี่ยครับเลื่อนลงมาด้านล่างสร้างบัญชีใหม่ต้องสร้างบัญชีที่เป็น follower หรือว่าผู้ติดตามตามจำนวน master ที่เราต้องการจะติดตามเลยครับหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วทีนี้เวลาที่เราจะกดติดตามใครนะครับทุกคนครับก็เหมือนเดิมเลยครับเรา จำได้ไหมก็คือมันจะมีช่องให้เลือกประเภทบัญชีเลือกเลยว่าเราต้องการจะเอาบัญชีไหนติดตามท่านไหนนะครับอย่างยกตัวอย่างนะโปรไฟล์ให้บริการผมจะกดคัดลอกคนนี้แล้วเมื่อสักครู่นี้นะผมใช้บัญชีหมายเลขสามแปดเก้าสองในการติดตามตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็จะเหลือว่างอยู่ที่บัญชี ห้าเจ็ดห้าหนึ่งก็กดสร้างเท่านั้นก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เป็นการยกตัวอย่างครับการกดติดตาม master ขอบคุณครับ